สามตัว ตั้งแต่เช้า กัดนี่ เชี่ยดีนี่ อืมดีนะยังไม่ยกอาตัวนั้น อืม มาแบบเงียบๆอ่ะ อ๋อ ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นดี เอ้ ฮัลโหลสวัสดี สายกระพงบอมาเจอกันอีกแล้ว นะครับหลังที่หลังจากที่ห่างหายไปนานนะ บ่อน้าป้อมนะบ่อบางป๊อก นะครับบ่อบางป๊อกอ่ะดูวันนี้เป็นไงสภาพอากาศโอ้โห เปิดฟ้ามัวดิ โอ้โห ของแท้ นะครับเดี๋ยวดูกันเป็นไง นะครับ เดี๋ยวเจอกันหน้าบ่อครับ ยี่สิบแล้ว เด็กแว้นครับเด็กแว้น รถใหม่ครับ
แต่เขาซื้อรถให้กันทั้งสิ้น
ก็นะถึงขอบบ่อแล้วนะครับเดี๋ยว มาดูอุปกรณ์กันหน่อยนะขึ้นมานะครับวันต้นอุปกรณ์ก็จะเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวดูไม่เคยรีวิวอะไรขนาดนั้นนะ นะครับก็อุปกรณ์ก็ไม่ได้เลื่อนรู้อะไรนะวันต้นเดี๋ยวดูกันนะครับมีอะไรบ้างอย่างนี้นะน้ำเช้า นะครับก็ใช้ พี อี สอง พี อี สอง พี อี สองยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับก็ปะยางหัวจิกสิบกรัมนะครับจะเป็น นะ ชิโมโนโซเดียสนะครับรอบ สองพัน เอส เนาะแล้วก็ปะยางตัวเล็กนะครับโหลดลงมาหน่อย หัวจิกห้ากรัมนะครับเอาไว้ช่วงเก็บนะครับแล้วก็ โกกี้นะโกกี้นะครับ spinning รอกเบอร์พันนะครับ ซี ไอ โฟ เบอร์พันนะครับ ก็ จะเอาไว้เคาะกาเลนเคาะกาเลนยกกระดิ่งนะครับ คันนี้สั่งคัน คันนี้ชิมันชิมาโนเอ็กไอนะครับกับอดีบาลันนะเขาตกคู่กับอดีบาลันคันนี้เวท หกสิบสี่นะครับมีคนถามมาเยอะนะครับคันเนี้ยนะครับก็เวทหกสิบสี่กลางๆนะไม่ใช่คันแข็งนะครับก็จะเอาไว้เคาะปักเนาะ ไว้เคาะปักนะครับคันนี้นะครับแต่วันนี้ไม่รู้จะได้เคาะหรือเปล่านะด้วยชูแบบว่าอากาศมันปิดอะ เนาะอาจจะไม่ได้เคาะหรอก นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะน้ำเช้าปกติก็ไม่ค่อยเดือดนะเดี๋ยวก็ต้องติดมานะครับ ในวันต้นนะครับต้องติดมาตลอดนะครับ บางบางวันมันเดือดขึ้นมาเราเดี๋ยวเราจ้วงไม่ทันเนาะก็เลยต้องติดมาด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ติดมานี่ก็อันตรายนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะเดือดไม่เดือดแต่ดูสถานการณ์แล้วฟ้าครึ้มอย่างนี้น่าจะเดือดยากอยู่ นะครับก็อาจจะเดี๋ยวก็ดูอาจจะกอทั้งวันหรือจะยกคดีทั้งวันนะครับเดี๋ยวดูกัน นะครับว่าเป็นยังไงอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับกด subscribe TeePlaJiB นะครับกด subscribe ด้วย ลุย มาแล้วหมายแรก หมายแรกไปแล้ว โอ้โหตกปุ๊บแดกปั๊บเลย หายบ่อ โอ้โห เรียบร้อย สามคันเลย เดี๋ยวดิอีกไม้ อีกไม้หนึ่ง ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นวะ ฝั่งนู้นหมดเลยวะ ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วอยู่ไม่ได้ ขอจิ้มหน่อย ไม้แรกดูหน่อย
เขามาตีไม้เดียวได้อะ โยนเลยครับโยนเลย
อ้าว
สวัสดีครับ
อีกไม้เดียวนะโทษนะ
ได้ตัว หันกล้องหนี
ดำว้าย โทษนะหลังนะ อู้ ขอไปจ้วงหน่อย
มัวแต่ดูไลฟ์ไม่ได้ถ่ายเลยตอนที่ได้
ไม่เป็นไร อาย
เนี่ยพี่คนนั้นน่ะ นะเดี่ยวนะเดี่ยวไม่รู้เรื่อง ไปจ้วงมาไหมยังได้เลย
จ้วงไม้หนึ่ง
เดินนะครับ
ครับ อ่ะขอตีหน่อยนะ <laughs> แล้วไงนะแจ็ค แจ็คไม่ต้องล้วงไปอยู่ฝั่งนู้นแหละ เดี๋ยวผมตีไปหาเอง ฝั่งนู้นเขาบอกตีกินฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปตีกินฝั่งนู้น
อยู่ตรงนี้
อืม
ตีคนละครึ่งก็ได้
บ่อเอียงว่ะ
เอียงซ้ายหมดเลย
เชี่ยมันอยู่นี่
เอียงซ้ายหมดเลย
เชี่ยมันอยู่นี่
กัดอยู่
อืมดีนะยังไม่ยกอ่ะโทษนะขอยกทีครับ อ่ะโทษนะ ไปแล้วขอเดินหน่อยครับ กินอยู่ปลายคันเลย โอ้ย โอ้โห
ได้ตอนไหนอีก ถ่ายอยู่ไม่เห็นเลย
มันกัดริมตลิ่งอ่ะ ว้าว สองตัว ไปไหมไปไหม อยู่ติดขอบเลยอ่ะ
กินอยู่ข้างหน้าปลายคัน
ใช่มันกินอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอยู่อย่างนี้แล้ว เมื่อกี้ริมตลิ่งเลยตกใจเลย เคียงหลุดถูด ขอเข้ามาสองตัว อ่าขอเข้ามาสองตัวอุ่นใจแล้ว <laughs> แต่ตรงนี้มันกินกลางไว้ กินของเขานะ <laughs> โล่งแห้งแก๊ก หมดแล้วน้ำเช้า <laughs> หมดแล้วน้ำเช้า <laughs> เรียบร้อย เก็บปลาก่อน เก็บปลาก่อนนะน้ำเช้าได้สองตัวนะ ปลาไซส์ใหญ่ อ๋อ
โชว์ปลาหน่อย
อืม สองตัวน้ำเช้า ถือว่ารอดนะสองตัว เริ่มเลย ปลายาง พอแล้ว
หืม
พอสมควรพอสมควร สองตัว มันจะเปิดด้วยก็ดีเลยนะ หมด หมดน้ำเช้าแล้ว นะเปิดด้วยก็ดีเลย <laughs> ปลายางเล็กก็ไม่เอาลอง นะครับลองดู ดีสปาย ตีเลย งั้นน่ะ ไม่มีคนเลยไม่มีคนยืนเลย ถ้ามีใครยืนคนเดียวน่ะรวยเลยนั่นน่ะ เช้า อืม มาแบบเงียบๆขวานะครับนะโทษนะ ยอ อ่านะเดี๋ยวผมเดินนี่ รอดหน่อยครับขอรอดหน่อย เดี๋ยวผมเดิน นะโทษนะนะโทษนะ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 โทษนะ ขอเดินหน่อยครับขอเดินหน่อย ไปยาวเลย ดูดิ ลากมาหาสวิงตัวเองด้วย ยา ปลายางหางหนอนโอ้โห โอ้โห เกี่ยวหลังหรือเปล่าวะ ไม่มีช็อกไม่เป็นรอยเลย โอ้ช็อกไม่เป็นรอยเลย ช็อกไม่เป็นรอยเลย หางหนอน น่าจะเกี่ยวหลังอะ โอ้เสียดาย อ๋อ ก็ดี เคาะ อ๋อ หวานหวานหน่อยนะ มาแล้วก็ดี ดีมาแล้วก็ดี เสียงใครแว่วๆฝั่งนู้น เสียงใครตะโกนอะไรแว่วๆ หวานหวานเลยอ่ะ ปลาใหญ่ หูกึดๆเลย กลืน ตัวนี้กลืนแน่เลย หวานเลย สายเล็กด้วย โอ้ปลาใหญ่วะ ปลาใหญ่เหรอ สีเขียว สีเขียว มาแล้วชอ มีอย่างสีเขียวอ่ะ มีหรือเปล่าสีเขียวอ่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวไม่ทันนะ เดี๋ยวไม่ทันนะ บึ๊บบ๊อบบึ๊บบ๊อบขึ้นมาไม่ทันนะ โอ้โห แรงดีจริงๆ แรงดีหรือเบรกอ่อนปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กึดกึดกึดว่ะ เสียวว่ะ มากินครับมากินมากินกึดกึดเลยเนี่ย โอ้โห spy รสเด็ดโอ้โหหลุดพอดีเลย spy รสเด็ด <laughs> spy รสเด็ดนี่นู่นนี่ นี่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 ตักมาหลุดพอดี นี่ spy วีฟ สวยงามตามท้องเรื่อง เรียบร้อยนะ spy ตัวแรกเปลี่ยนสีมาโดนเลยนะ นี่นะนี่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  เปลี่ยนสีมาโดนเลย โอเค ดูตัวต่อไป นี่นะครับกี้ ลงไปโดนเลย เนี่ย เคาะเคาะ เคาะเคาะจุงจุงนะโดนเลย ดูดิล่อซื้อเปล่า ล่อซื้อก็ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนสี ต้องลองนะครับ บางทีมัน ไม่เสมอไปนะต้องใช้สีอะไรนะครับ ต้องลองไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นอย่างนี้นะ จุงอย่างนี้นะ จุงปุ๊บแล้วก็สวนไปเลยในคลิปน่าจะเห็นนะครับ นะครับจุงแบบนี้ แล้วก็สวนตุ้มเลย นะครับ ลองยกแล้วมันไม่กัดนะ ลองยกแล้วไม่กัดเนี่ยต้องเปลี่ยนสถานการณ์ไปเรื่อยนะ จูงมั่งเคาะมั่งยกมั่งนะครับ แล้วแต่ปลามันจะชอบแนวไหนนะ นะครับแล้วเมื่อเช้านี้มัน แดด นะครับ แดดไม่ออกด้วยนะ ก็อาจจะ มีมีผลนะ เมื่อเช้าแดดไม่ออกเนี่ยแดดเพิ่งจะออกนะ น่าจะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณเก้าโมงนะเก้าโมง แดดเพิ่งออก มาดูกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะ หรืออาจจะไม่มีอีกเลยนะครับตอนนี้ก็สามตัวแล้ว <laughs> ปลายางน้ำเช้าสองตัวนะครับแล้วก็เนี่ยเพิ่งเก็บได้ตัวหนึ่งนะ เขาก็ยังกอกินกันเรื่อยๆนะครับ ยังกอเก็บกันได้เรื่อยๆนะบางคนก็ทะลุไปยันเจ็ด น่าจะหกเจ็ดตัวแล้วนะบางคน นะครับ บางคนกอเข้ามือก็จะได้นะ แต่ส่วนตัวไม่ได้นะกอปลายางตัวเล็ก ยางสองนิ้วไม่กัดเนาะ บางคนเขาแบบไล่ กอ หาระดับเจอนะก็จะโดน นะครับ ส่วนเรากอกอไม่ทนอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเป็นไง สามตัว ตั้งแต่เช้า กัดดีจัด กัดคนอื่นดีจัด กินข้าวก่อน ครับ ตามต่อตามต่อ กัดดีนะกัดกันเลนนะครับ แต่กัดของคนอื่นนะ ของตัวเองไม่กัดโดนก็ดีไปสองทีเนี่ยได้ตัวหนึ่ง หลุดอีกตัวหนึ่ง หลุดไปสามตัวแล้ววันนี้ โอเคเดี๋ยวลุยต่อตอนบ่ายกินข้าวก่อน โอ้โหหลุดอีกแล้ว ดี ก็ดี แม่งเอ้ย นี่ ก็ดี หลุดไปแล้ว อืม
ตลอดนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขึ้นไหมนี่ขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นดี เออ โอ้ยให้กอนอนอยู่บ้านดีกว่า
แต่แต่รอดแต่รอดตายเพราะประกอบ ห้ามห้ามถ่ายรูปนะครับห้ามถ่ายรูปครับตอนนี้นอกนอกสังกัด ปลานอกสังกัดครับ
ให้กอนอนอยู่บ้านดีกว่า
นอนอยู่บ้านไม่ได้กินนะเนี่ย หัวเราะตายแล้วเหี่ยวดีกว่านะ
ต้องต้องไปอาทิตย์แมตช์ที่สองที่ก่อนเป็นเจ้าของสนามข้าวอ่ะ
อืม
แล้วผมไป ป้ายันสิบเอ็ดโมงผมได้แค่ปลาตัวเดียวเอง แล่นไปอยู่บนยอดมะขาม มันเบ็ดให้สาย แต่วันนั้นก็รอบวันนั้นได้สิบสองตัว
แต่แต่บ่อในก็ตกสนุกนะสมัยก่อนไล่สไตล์นะ
ใช่ เออเมื่อก่อนผมยูนิคอร์น
อืมเออก็ดีอยู่ฟัน
วับอ๋อไอ้กอนอนอยู่บ้านดีกว่า
กินประกอบเฮ้ยกินประกอบเต็มคอเลยโคตรหวานที่ไหนแม่งกินไม่มีเครื่องเขินเลย
ไม่เขินเลย
แม่งไม่อายกินมั้งไงประกอบ
กินซะมิดดิ่งเลย โอ้โห ไอ้กอนอนอยู่บ้านดีฟ่า โอ้โหแม่งมิดดิ่งเลยวะ
กินเวลา กินกินเวลา เวลา ผมกำลังเคลื่อนใช่ไหมกำลังโม้กันเคลื่อนอยู่ดู
เรียบร้อย
นึกว่าจะกอแล้ว
แล้วก็ แน่
นี่อายจริงเลยอายประกอบ
<laughs> ให้กอนอนอยู่บ้านดีกว่า
เดี๋ยวไอ้นี่ไงเดี๋ยว
ไอเนี่ยปลาเก๋าเนี่ย
ก่อน
พระเก่า
เดี๋ยวน้าตุ๊กเดี๋ยวน้าตุ๊กเขาจะเปิด
อะไรขามือ ตกกระจายเลย เกี่ยวหรือเปล่าวะเหี้ย
แล้วก่อนนี่ไงเดี๋ยวนั่งหมุนหัวแล้วกิ๊บกิ๊บนี่เนี่ย อ่า tester ก็ดี
อะไร
หมุนปลายาง
โอ้เรียบร้อยหลุดไปแล้ว
นั่น
หลุดด้วยเลยหลุดอีก สามสามสาม
เอ้ยอะไรเหมือนไม่เกี่ยวอ่ะ
เขากำลังอัดปลาเมื่อกี้เฮียปลาหลุดอีกแล้ว
เออ
tester tester ก็ดีเนาะ tester ก็ดี spy แต่
เนี่ยพอเซลแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละเห็นไหม
แล้วมันหลุดยังไม่ขาดเสียงเลยอ่ะ
แบบนี้อ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้เฮียนี่
อุ๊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  อุ้ยอีชุบอืม นี่สี่ตัวเว้ย สี่ตัว กลับก่อน จบแล้วครับวันต้น ผลประกอบการสี่ตัวเช้าน้ำเช้าได้สองเนาะแล้วก็เก็บตก เก็บมาอีกได้สองนะครับจากกระดีนะครับก็หลุดมีประมาณหลุดประมาณ สองสามตัวนะครับก็เดี๋ยว นะครับครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมกด subscribe นะครับกด subscribe นะครับแล้วเจอกันจะไปที่ไหนวันนี้ก็ นะครับผลประกอบการประมาณนี้นะครับเดือดจัดนะเดือดจัดเลยเมื่อเช้านี่มีนกรเดี๋ยวไปดูนกรหน่อย นี่อาจารย์กรหน่อย
ปลาตัวนี้กินไม่น่าเกลียดนะครับ
มีคนหมานคนหมาน สีเท่ากันนะสีเท่ากัน
สีเท่ากันครับแต่ผมเป็นแต่ผมมีปลารางวัลครับ
สีเท่ากันแต่ แต่สามตัวเป็นปลารางวัลหมดเลยนะ
ผมติดปลายนวมนะครับวันนี้ผมติดปลายนวมครับ
สาม สามตัวเขาเป็นปลารางวัลนะครับ ก็ตัวละร้อยเป็นสามร้อยบวกกับอีกปลาอีกสี่ตัวโอ้โห รวมแล้วประมาณเจ็ดกำไร
กำไร กำไรกำไร
นะครับกำไร
ขายตัวละร้อย
นะครับเนี่ยตัวละร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปซ้ำกันอีกเดี๋ยวดู ไปหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวนัดกันอีกทีวันนี้เหมือนจะ ไม่หายเสี้ยนยังไม่หายเสี้ยน ยังไม่หายเสี้ยน
โดนโดนโดนยังไม่หนำใจย
โดนัยังไม่หนำใจยังไม่หนำใจ
งไม่หนำใจ
โอเค
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว นั่นแหละอาจจะไปซ้ำพรุ่งนี้หรือจะไม่ซ้ำเดี๋ยวดูอาการก่อนเนาะนะครับ เราว่ากันอย่าลืมกด subscribe นะครับจะได้ทำคลิปเดี๋ยวคลิปครั้งหน้าจะได้แจ้งเตือนเนาะนะครับเจอกันสวัสดี